เครื่องเป็นการอนุรักษ์เป็นการ ท่องเที่ยวในเชิงของพุทธศาสนาในการที่จะสืบทอด
ของความศักดิ์สิทธิ์และภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวสุพรรณบุรีภาคภูมิใจนะครับก็คือพระเครื่องพระบูชาและเครื่องรางของขลังของคณาจารย์ของจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งการประกวดครั้งนี้มีถึงเก้าร้อยสิบรายการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมธนกิจแปลงโสภาสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจใน
ช่วงนี้ครับจังหวัดสุพรรณบุรีเตรียมประกวดพระเครื่องเมืองสุพรรณซึ่งจัดขึ้นในวันที่สามถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้มูลนิธิ Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดสุพรรณบุรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีส่งเสริมสนับสนุนประชาชนให้ออกกำลังกายด้วยการรำวงย้อนยุคและในช่วงข่าวรอบวันพักกันสักครู่กลับมาพบกับรายละเอียดข่าวในช่วงหน้าครับ
เที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่ง
เรื่องเมืองสุพรรณซึ่งจัดขึ้นในวันที่สามถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้
ท่านผู้ชมรายการขณะนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีได้ร่วมกับองค์การบริหารจังหวัดสุพรรณบุรีและสมาคมพระเครื่องเมืองสุพรรณนะครับได้จัดงานประกวดพระเครื่องเป็นการอนุรักษ์เป็นการ ท่องเที่ยวในเชิงของพุทธศาสนาในการที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ เป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดสุพรรณบุรีในเรื่องของความเลื่องลือพระเครื่องนะครับวันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองได้รับเกียรติจากท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณให้เกียรติมาเป็นประธานในการแถลงข่าวและเปิด การประชาสัมพันธ์การจัดงานดังกล่าวนะครับ โดยมีอาจารย์ราชันทิพเนตรนะครับจะมาเป็นผู้ ให้รายละเอียดต่างๆในการจัดงาน <coughs> การประกวดในครั้งนี้แต่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในด้านนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะทำให้ผู้คนได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยเฉพาะที่ประเทศไทยประสบเรื่องอุทกภัยมหาอุทกภัยนะครับไม่มีอะไรที่จะเป็นมงคลและมหามงคลดีกับเรื่องของพระเครื่องเมืองสุพรรณซึ่งอยู่ในคำขวัญของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอยากจะให้ท่านอาจารย์ราชันทิพเนตร นะครับได้ พูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับผม
ศรีประจันเมธีประมุขนะครับเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอศรีประจันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่เก้าสุพรรณบุรีนครปฐมครับ การดำเนินการจัดงานครั้งนี้นั้นด้วยความร่วมมือของท่านบุญชูจันทร์สุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีท่านเสมองิ้วงามหรือคุณป๋องสุพรรณในนามของสมาคมพระเครื่องพระบูชาสุพรรณบุรีโดยมีเฮียอ้าสุพรรณบุรีและคณะทำงานคุณโจ๊ะศรีประจันนะครับแล้วก็คุณสมหมายสิงเกอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสมาคมศิษย์เก่าครูผู้ปกครองผู้ให้การสนับสนุนโรงเรียนศรีประจันโดยท่านเจเด็ดอินสว่างนายกสมาคมวัตถุประสงค์ในการจัดงานครับก็เพื่อที่จะได้แสดงพลานุภาพพุทธานุภาพของความศักดิ์สิทธิ์และภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวสุพรรณบุรีภาคภูมิใจนะครับก็คือพระเครื่องพระบูชาและเครื่องรางของขลังของคณาจารย์ของจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งการประกวดครั้งนี้มีถึงเก้าร้อยสิบรายการและประเด็นที่สองครับโรงเรียนของเราสมทบทุนระดมทรัพยากรเพื่อสร้างโรงอาหารมาตรฐานนำไปสู่นะครับกระบวนการที่จะให้เด็กเรียนมีคุณภาพชีวิตไปสู่การเรียนรู้และประเด็นที่สามครับเราจะจัดตั้งกองทุนเพื่อจ้างครูภาษาต่างประเทศเนื่องจากในการศึกษายุคใหม่นั้นเราจะต้องนะครับก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยท่านบุญชูจันทร์สุวรรณเห็นความสำคัญทั้งสามรายการโดยเฉพาะด้านการศึกษากับเยาวชนนะครับนี่เป็นวัตถุประสงค์หลักครับ
จากท่านได้กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดประกวดครั้งนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ชาวสุพรรณบุรีควรที่จะร่วมกันในการที่จะมาอนุรักษ์แล้วก็ นำเรื่องของของดีของเมืองสุพรรณเราเนี่ยนะครับถือว่าสุดยอดของประเทศไทยก็อยู่ที่นี่นะฮะ ได้มาจัดงานกันแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อยากจะสอบถามทางท่านนายก บุญชูนะครับว่า พระเครื่องดังๆของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะฮะ สุดยอดจริงๆแล้วเนี่ยมีเกจิองค์ใดบ้างพระอริยสงฆ์องค์ใดบ้างที่เรานับถือกันแล้วก็พอกล่าว ขานปั๊บนะคนทั่วประเทศไทยเนี่ยยอมรับนับถือครับผม
ครับ
นะ
ก็สำหรับ เรื่องพระเครื่องนี่นะครับผมก็ไม่ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่มือใหม่ฮะมือใหม่
อ่า
แต่ถ้า ที่กล่าวขานกันนะฮะก็ผงสุพรรณของเราเนี่ยนะฮะผงสุพรรณของเรานี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับเป็นจภาคีนะครับเพราะฉะนั้นงานที่เราร่วมกันนะครับ
ครับ
ระหว่างท่องเที่ยวองค์การบริหารส่วนจังหวัดโรงเรียนศรีประจันเนี่ยนะครับที่เรากำลังทำร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าเราได้สิ่งดีๆหลายอย่างนะครับสิ่งแรกก็คือในเรื่องของพระเนี่ยนะฮะ ผมตอนแรกผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
แต่พอเข้ามาดูมาอะไรเนี่ยมันมีทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ มันมีเสน่ห์ในตัวนะครับมีเสน่ห์ในตัวนะครับเพราะว่าพระ แต่ละองค์เนี่ยนะฮะ สร้างมาเมื่อหลายร้อยปี
ครับ
นะครับท่านลองคิดดูคำว่าหลายร้อยปีเนี่ยโอ้โหมันมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราจะรักษามาถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะครับถ้าเราไม่ไม่อนุรักษ์กันมาเป็นทอดทอดทอดแล้วเนี่ย
ร้อยปีนะ ครับ ครับ
สักห้าหกร้อยปีนี่มันก็สูญหายไปหมดแล้วนั่นนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราสืบทอดกันต่อมาเนี่ยก็เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม
ครับผม ครับ
นะครับเพราะนั้นสิ่งที่สร้างเมื่อหลายร้อยปีแล้วเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์อย่างที่ผมว่านะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญและพระแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนกันครับผม
นะฮะ ไม่เหมือนกันอีกเพราะว่าผมเข้าไปศึกษาคร่าวๆเนี่ยโอ้โหแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันบางองค์สวยบางองค์ชัดบางองค์ใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีเสน่ห์
มีเสน่ห์
สำหรับให้คนที่ได้ส่องได้ ได้ศึกษาเนี่ยนะครับตอนแรกผมว่าเออพระก็เหมือนพระนะฮะแต่จริงๆพอเข้าไปดูเนี่ยแค่พระพิมพ์เดียวกันเนี่ยมันก็มีเป็นหลายๆร้อยรูปแบบนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับนั้นก็เราก็จะได้ในเรื่องของการอนุรักษ์ในเรื่องของศิลปะแล้วก็ได้ในเรื่องของสนับสนุนการศึกษาด้วย
ครับ ครับ
นะครับนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับบางคงบางท่านอาจจะมองนะฮะโอ้โหพระอะไรเช่าเป็นสิบล้าน เป็นล้านอะไรเนี่ยมันอะไรกันนักหนา ท่านลองคิดดู สี่ห้าแค่เอาแค่สี่ห้าร้อยปีเนี่ย หาที่ไหนได้นะฮะ มีเงินสิบล้านก็หาบางทีก็หาไม่ได้นะฮะนั่นก็คือสิ่งที่บางครั้งเอ๊ะราคามัน ที่เช่าไปบูชากันทำไมสูงจังอะไรเนี่ย
ครับ
นั่นก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับว่าบางครั้งอายุยาวนานขนาดนี้คนที่รักษามาได้ สี่ห้าร้อยปีเนี่ยโอ้โหมัน มันต้องนับถือต้องรักจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ได้ประโยชน์จากสุพรรณบุรีของเรานะครับเราก็มีเรื่องลือ
เรื่องหรือความเรื่อง
เรื่องลือเรื่องพระเครื่องอยู่แล้วนะครับ เราก็มีวัดมีอะไรเยอะแยะวัดวาอารามนะครับเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งแหล่งอนุรักษ์เนี่ยนะครับก็ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรีของเราได้ทั้งท่องเที่ยวนะครับการศึกษาอย่างที่ผมว่านะครับก็ มางานนี้คุ้มแน่นอนครับคุ้มครับครับ
ครับท่านผู้ชมรายการครับจะเห็นว่างานนี้คุ้มแน่นอนนะครับมันมีคุณค่าทางจิตใจและเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้คำความสำคัญในการศึกษาการอนุรักษ์ของเชิงพุทธศาสนาและการท่องเที่ยวนะครับฉะนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีอยากจะเชิญชวนนะครับผู้ชมรายการทุกท่านได้มาท่องเที่ยวเมืองสุพรรณนะครับการจัดงานนี้เริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับขออนุญาตทางอาจารย์ได้ให้ผู้อำนวยการได้ให้ข้อมูลครับผม
สำหรับการจัดงานกำหนดขึ้นในวันเสาร์ที่สามนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ซึ่งถือวันวันมิ่งมหามงคลที่สำคัญที่สุดผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแผงพระจากทั่วประเทศการประมูลพระการประกวดพระเครื่องนั้นที่นี่สุพรรณบุรีครับจัดอะไรแล้วสมพระเกียรติสมศักดิ์ศรีที่สำคัญที่สุดดินแดนศรีประจันนั้นมีของดีและมีเซียนพระเป็นตำนานพระขุนแผนบ้านกลางกู้ชาติท่านจะมาเยือนถิ่นแผ่นดินที่เป็นประวัติศาสตร์ทุกเรื่องมั่นใจเหลือเกินครับว่า สามถึงสี่ ธันวาคมนี้เราจะพบกันที่โรงเรียนศรีประจันเมธีประมุขซึ่งห่างจากจังหวัดสุพรรณบุรีตัวเมืองเพียง ยี่สิบ กิโลเมตรมาได้ทุกทางครับไม่ว่าจะเป็นทางอ่างทอง สี่สิบเก้า กิโลแล้วก็แยกพวยาอีก แปด กิโลนะครับจากสามชุกครับมาจากชัยนาทยิ่งสะดวกนะครับมาถึงเดิมบางนางบวชบึงฉวางนี่ หกสิบ โลห่างมาอีก สิบห้า โลก็ถึงศรีประจันนะครับจะมาทางนครปฐมกำแพงแสนนะครับแล้วก็มาถึงบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีก็แยกเข้ามาสู่ถนนสายสามสี่ศูนย์โรงเรียนนะครับติดถนนใหญ่เส้นทางเข้าจังหวัดสุพรรณบุรีสะดวกสบายครับ สามสี่ ธันวาคมครับ
ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ท่านนายกเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมรายการครับจะเห็นได้ว่าการจัดงานประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องครั้งนี้เหมือนกับเราได้นำของดีที่สุดของคนสุพรรณบุรีนะครับ จากทุกครอบครัวก็ว่าได้เข้ามาประกวดกันนะครับอย่างผม ก็คิดว่าสิ่งที่ผมสะสมไว้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายวันนั้นผมก็จะเอามาเหมือนกันนะครับอย่างผมเป็นคนจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะฮะผมก็จะเอาของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วตั้งแต่สมัยคุณปู่เคยสะสมมานะฮะก็จะมีหลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมหลวงพ่อน้อยนะฮะวัดธรรมศาลานะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับวันนั้นผมก็จะเอามา จัดแสดงให้ด้วยในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับและพี่น้องของชาวสุพรรณบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สะสมพระเครื่องทั้งหมดนะครับผมอยากเชิญชวนนะครับเพื่อเป็นทางศิลปะเพื่อเป็นการท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเรามาแลกประสบการณ์กันเพื่อการศึกษาเพื่อการอนุรักษ์และการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะ ให้ข้อมูลนะครับท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุพรรณ ดอท เน็ต โทรไปที่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ได้หรือเข้า เฟซบุ๊ก ของ ที เอ ที สุพรรณท่านจะได้ข้อมูลเหล่านี้ครบถ้วนนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางท่านนายกแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะครับ คงจะเป็น รายละเอียดที่เราจะต้องไปสัมภาษณ์กับเซียนพระต่างๆที่เป็นกรรมการในการจัดงานครั้งนี้นะครับเขามีทั้งศาสตร์มีทั้งศิลป์ยังไงแล้วเขามีองค์ประกอบเงื่อนไขในการประกวดยังไงครับในลำดับต่อไป
ให้ข้อมูลได้ดีกว่า
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
เที่ยวด้วยหัวใจรัก